สำหรับกลุ่มที่เลือกไปรษณีย์นะคะก็เราจะดูจาก ตราประทับของไปรษณีย์นะคะ ภายในวันที่ ยี่สิบ พฤษภานะคะไม่เกินนั้นนะถ้าเกินนั้นก็คือถือว่า เหมือนกับไม่ได้เข้าสอบอะค่ะนะถ้านักศึกษาส่งเกินนั้นหรือว่าไม่ส่งเลยอะไรเงี้ยก็ถือว่าไม่ได้เข้าสอบก็จะติดอยู่ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เลือกช่องทางไปรษณีย์กะเวลาให้ดีนะคะยังไงก็พยายามส่งก่อนนะเผื่อมีปัญหาอะไรติดขัดวันนั้นวันที่ยี่สิบไปรษณีย์ไม่เปิดหรือยังไงนะคะก็วางแผนให้ดีนะคะส่งก่อนเป็นเป็นการดีนะคะแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยเองเนี่ยก็จะได้ทยอยเคลียร์คำตอบส่วนนี้ไปเพื่อที่จะให้อาจารย์ ประจำชุดวิชานะคะได้ทยอยตรวจด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเอ่อถ้าส่งก่อนเสร็จก่อนส่งก่อนเป็นการดีกับทุกฝ่ายนะคะพยายามอย่ามาออกกันส่งวันสุดท้ายของกิจกรรมนะคะ เอ่อแล้วก็สำหรับกลุ่มที่เลือกออนไลน์นะคะอันนี้เนี่ยก็ตัวกิจกรรมเนี่ยค่ะจะเริ่ม เปิดเทศกาลนะคะในวันที่แปดพฤษภาคม แปดพฤษภาคมนะคะแล้วก็มีช่วงเวลาดำเนินการเนี่ยทั้งหมดคือถึงวันที่ยี่สิบพฤษภาคมนะคะแต่ว่าออนไลน์เนี่ยนะคะอาจารย์เขาอาจจะมอบหมายเป็นช่วงๆนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้นักศึกษาไปอส่งกันวันสุดท้ายเหมือนกันนะคะเพราะว่าถ้าอส่งกันวันสุดท้ายก็ระบบอาจจะล่มได้เหมือนกันนะคะก็เลยเป็นลักษณะว่าก็จะกระจายวันส่ง นะคะกิจกรรมที่ หนึ่งถึงสอง ส่งสัปดาห์นี้อีกกิจกรรม สามถึงสี่ ส่งอีกสัปดาห์หนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อที่จะให้ได้กระจายวันกันตรงนี้นะคะดังนั้นเนี่ยก็ สองรูปแบบสองแนวทางนะคะ ช่วงเวลาในการทำกิจกรรมจริงๆแล้วไม่ได้ต่างกันมากนะคะเพราะว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะจัดส่งให้สำหรับกลุ่มที่เลือกรูปแบบที่หนึ่งนะคะก็จะจัดส่งในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษาเพราะฉะนั้นกว่าที่นักศึกษาจะได้รับก็ประมาณต้นเดือนเมษานะคะก็คือสัปดาห์แรกของเดือนเมษาน่าจะได้แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เริ่มกิจกรรมออนไลน์เนี่ยเขาเริ่มวันที่แปดเนาะแล้วก็ส่วนคนที่ไปรษณีย์ก็เอ่ออาจจะได้ได้จากไปรษณีย์มาก่อนนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงวันเนี่ยจริงๆเราไม่ได้ต่างกันมากสำหรับสองรูปแบบนะคะเพราะฉะนั้นคนที่พอจะเข้าถึงออนไลน์ได้อาจารย์อยากให้เลือกวิธีออนไลน์นะคะเพื่อที่จะ สะดวกในการจัดการทั้งสองฝ่ายนะคะตัวนักศึกษาเองก็ไม่ต้องเป็นกังวลว่าจะได้รับกิจกรรมเมื่อไหร่จะส่งกิจกรรมอย่างไร นะคะ ก็นะเชียร์ให้เลือกแบบที่สองนะคะก็คือเอ่อทำผ่าน ระบบ ทำผ่านระบบออนไลน์ตาม Moodle นะคะ ทีนี้ก็จะมีคำถามเข้ามาว่านะว่าเอ่อนักศึกษาหนึ่งคนเนี่ยเลือก เลือกได้กี่รูปแบบนะคะ สมมุติหนึ่งคนลงสามชุดสามชุดนี้เลือกรูปแบบ หนึ่งบ้างสองบ้างได้ไหม ก็ขอตอบว่านะคะเพื่อการจัดการที่มันเป็นไปในแนวทางเดียวกันเนาะเนื่องจากว่า มหาวิทยาลัยเราเนี่ยนักศึกษาเยอะนะคะสำหรับเฉพาะกลุ่มสอบซ่อมก็เป็นหลักหมื่นอยู่นะคะเพราะฉะนั้นการจัดการ ถ้าเราแตกต่างกันเยอะเกินไปเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากเหมือนกันในการจัดการนะคะ ก็จะ สำหรับ คนที่มีหลายชุดวิชานะคะ อันเนี้ยเลือกรูปแบบอย่างเดียวแล้วในระบบมันจะไปเช็คต่อกันนะคะในระบบจะไปเช็คกันว่านักศึกษาเนี่ย ลงชุดวิชาอะไรบ้างแล้วทุกชุดวิชาก็จะเป็นไปในรูปแบบนั้นนะคะนั่นหมายความว่าถ้านักศึกษาลงสามชุดวิชาแล้วเลือกเอ่อ เลือกช่องทางไปรษณีย์นะคะนักศึกษาก็จะ ต้องตอบทางไปรษณีย์ส่งข้อมูลทางไปรษณีย์ทั้งสามชุดวิชานะคะก็จะได้รับ กิจกรรมทางไปรษณีย์ทั้งสามชุดวิชาเลยแต่ถ้านักศึกษาเลือกแบบออนไลน์นะคะนักศึกษาก็จะมีสิทธิ์เข้าไปตอบ กิจกรรมผ่านระบบออนไลน์ทั้งสามชุดวิชานะคะเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเลือกรูปแบบ นะคะแล้ว แต่ละชุดวิชาก็จะเป็นไปในแนวทางรูปแบบนั้นนะคะ มีคำถามถามเข้ามานะคะว่า เออสำหรับคนที่สนใจจะลงรูปแบบที่สองก็คือสอบออนไลน์เอ่อทำกิจกรรมผ่านระบบออนไลน์นะคะแต่ว่าไม่มีคอม นะจะทำอย่างไรนะคะ จะสามารถลงรูปแบบสองได้ไหมนะคะอันนี้เนาะก็จริงๆแล้วโดยตัวระบบ Moodle เองนะคะมันรองรับทั้ง เอ่อเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะเครื่อง พี ซี แล้วก็ iPad MacBook อะไรทั้งหลายทั้งแหล่ ก็รองรับหมดเลยนะคะเปิดผ่านมือถือก็ได้นะคะแต่แค่ว่านักศึกษาพิจารณาดูเนาะว่าจะตอบผ่านมือถือไหวหรือเปล่านะคะเพราะว่า คำว่ากิจกรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้นะคะลักษณะกิจกรรมเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะ กิจกรรมแบบที่ ให้นักศึกษาเนี่ยตอบเป็นความเรียงหรือว่าทำอะไรก็ตามนะคะที่มันแสดง ความรู้ความสามารถของนักศึกษาในเรื่องนั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่แค่ข้อสอบปรนัยและนะคะ เอ่อเนื่องจากว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมการจัดสอบตรงนั้นได้เนาะถ้าปกติที่สนามสอบเนี่ยนักศึกษาไปฝนกขคงจบเลยใช่ไหมคะแต่ทีนี้มันเป็นทางไกลเราไม่เห็นหน้าเห็นตากันนะคะเพราะฉะนั้นจะให้นักศึกษาฝนแล้วส่งกลับมาก็คงจะไกลอยู่เนาะเพราะว่าก็ไม่รู้ว่านักศึกษาหาคำตอบนั้นมาจากไหนนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือมหาวิทยาลัยเองก็อยากให้นักศึกษาได้เกิดกระบวนการเรียนรู้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำข้อสอบหรือการ ทำกิจกรรมตรงนี้นะคะก็เลยเป็นลักษณะว่าเน้นที่ให้นักศึกษาเนี่ยได้เกิดกระบวนการเรียนรู้มากกว่าที่จะตัดสินผล การตัดสินผลเป็นเรื่องรองนะคะแต่ว่าการที่ให้นักศึกษาได้เกิดการเรียนรู้นั้นเป็นงานหลักนะคะที่มหาวิทยาลัย ต้องการให้เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยใช้แนวทางกิจกรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะให้นักศึกษาตอบ นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าคำตอบคงไม่ใช่กขคง นะคะ เพราะฉะนั้นเนาะนักศึกษาลองพิจารณาดูว่า เอ่อจะใช้ผ่านมือถือเนี่ยนะคะจะทำพิมพ์ตอบไหวไหมนะคะเพราะว่ากิจกรรมก็น่าจะค่อนข้างจำนวนพอสมควรนะคะเพราะว่ามันคือหนึ่งร้อยคะแนนหนึ่งร้อยคะแนนซึ่งแทนการสอบแบบอัตนัยหนึ่งร้อยเอ่อการสอบแบบปรนัย สำหรับที่สนามสอบนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบข้อนะคะหรือบางชุดอาจจะน้อยกว่านั้นนิดหน่อยนะคะ อันนี้กิจกรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราเอาเข้ามาแทนตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็มีความเข้มข้นประมาณนึงเหมือนกันนะคะแล้วก็การตอบเนี่ยก็คงไม่ใช่แค่พิมพ์สองสามคำแล้วจบนะคะก็พิมพ์อะไรที่มันยาวกว่านั้นถ้านักศึกษาพิจารณาแล้ว เราพิมพ์ได้อย่างคล่องแคล่วพิมพ์ผ่านมือถือก็ได้นะคะหรือมีอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมที่ช่วยให้พิมพ์ได้ไวขึ้นอยู่แล้วอันนี้ไม่ว่ากันนะคะโดยตัวระบบแล้วเนี่ยมันรองรับนะคะสำหรับการทำกิจกรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะคะคนที่สนใจจะเลือกแบบออนไลน์ก็ได้นะคะก็พิจารณาเอาเนาะค่ะ คำถามต่อมานะคะ อยากทราบว่ากิจกรรมทั้งสองรูปแบบเหมือนกันไหมคะนะคะ เอ่อกิจกรรมทั้งสองรูปแบบก็คือทั้งรูปแบบกระดาษที่ส่งผ่านไปรษณีย์กับรูปแบบออนไลน์นะคะถามว่าเหมือนกันไหมนะคะอันนี้ก็ตอบได้ว่า ขึ้นกับอาจารย์ประจำชุดวิชาจะออกแบบนะคะ อาจจะเหมือนกันเลยเป็นคำถามเดียวกันเลยก็ได้หรืออาจจะเป็นคำถามที่คู่ขนานกัน นะคะ เพื่อที่จะเอ่อให้มันมีความแตกต่างกัน เล็กน้อยเนาะเนื่องจากการส่งมันก็เหลื่อมช่วงเวลากันการการได้รับโจทย์หรืออะไรมันก็มีความเหลื่อมช่วงเวลากันอยู่เพราะฉะนั้นบางชุดวิชานะคะอาจจะ ใช้รูปแบบคู่ขนานคำถามอาจจะเป็นคู่ขนานกันนะคะแต่เป็นไปในมาตรฐานเดียวกันค่ะก็คือ เอ่อมาจากวัตถุประสงค์การ สอบเดียวกันนะคะ รูปแบบ เอ่อระดับพฤติกรรมในการวัดเดียวกันเนื้อหาเดียวกันนะคะ สัดส่วนการให้คะแนนเป็นไปในแนวทางเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะเลือกรูปแบบไหนมาตรฐานเดียวกันนะคะแค่ว่านักศึกษาสะดวกแบบไหนเท่านั้นเองนะคะ ต่อมาค่ะกิจกรรมออนไลน์เนี่ยใช้ระบบอะไรอันนี้ก็ได้บอกไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะว่าเราใช้ระบบ Moodle นะคะซึ่งก็เดี๋ยวทาง สตาฟของเรานะคะคงจะแขวนไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะคะก็เป็นการใช้งานผ่านระบบ Moodle นะคะเดี๋ยวคงจะมีคลิปออกมาเนาะว่ามีวิธีการใช้งานอย่างไรนะคะก็ไม่ยุ่งยากค่ะโดยตัววิธีการเข้าใช้งานนะคะถ้านักศึกษามีอุปกรณ์พร้อมนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปได้นะคะ ส่วนระยะเวลาเลือกรูปแบบนะคะสามารถเลือกได้ถึงวันไหนคะนะสำหรับสอบซ่อมที่จะบอกมีสองรูปแบบตัวนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วจดหมายยังไม่ส่งไปนะแต่ว่าบางคนเนี่ยก็ได้รับ การแชร์แล้วนะคะ แล้วก็เเดี๋ยว เอส เอ็ม เอส ก็คงจะส่งไปโดยเร็วๆนี้นะคะเพราะฉะนั้นคนที่ได้รับการแชร์แล้วลองเข้าไปดูใน คิว อาร์ Code หรือในลิงก์ที่อยู่ในจดหมายนะคะถ้าลิงก์แล้วเข้าไปแล้วมันเป็นขึ้นหน้าจอของมหาวิทยาลัยอะค่ะแล้วเป็นหน้าจอที่ชี้แจงข้อมูลการสอบของมหาวิทยาลัยแล้วก็ให้นักศึกษาเลือก นะคะ วิธีการ ว่าสองรูปแบบนี้จะเอารูปแบบไหนนะคะเราถามแค่นั้นนะคะเออรู้สึกจะมีล็อกอินเข้าไปนิดนึงใส่ใส่เอ่อรหัส ของนักศึกษาเข้าไปนิดนึงนะคะแต่พอเข้าไปแล้วปุ๊บคำถามไม่เยอะนะคะไม่ได้ถามข้อมูลส่วนตัวอะไรเยอะเข้าไปแล้วให้เลือกแค่สองรูปแบบเลือกแบบไหนนะคะถ้านักศึกษาเนี่ย ได้ลิงก์มาไม่ว่าจากทางใดก็ตามหรือได้ คิว อาร์ Code ไม่ว่าจากทางใดก็ตามแล้วสามารถเข้าไปถึงหน้านี้ได้นะคะก็ น่าจะไม่ผิดละลิงก์นี้คงไม่ผิดนะคะแต่ถ้าจะให้ดีถ้าจะให้ชัวร์ยังไงรอจดหมายถึงมือก่อนนะคะรอจดหมายถึงมือก่อนก็เข้าไปตอบในลิงก์ได้ทีนี้ช่วงเวลานะคะก็ให้เวลาในการตอบถึง ยี่สิบสอง เมษายนนะคะ ยี่สิบสอง เมษายนนี้นะคะเนื่องจากว่านักศึกษาเราเยอะเนาะนะคะแล้วก็การทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกอย่างผ่านระบบทางไกลหมดนะคะมันใช้เวลาในการจัดระบบอะไรตรงนี้อยู่พอสมควรนะคะก็เลยต้องขอให้นักศึกษาตรงเวลานิดนึงนะคะคนที่ได้รับทราบข้อมูลนี้แล้วนะคะคิดพิจารณาโดยด่วนว่าตัวเองถนัดแบบไหนสะดวกเข้าใช้งานแบบไหนถ้าสะดวกเข้าถึงแบบออนไลน์ได้แนะนำให้เลือกแบบออนไลน์นะคะแล้วก็รีบเข้าไปเลือกเลยนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เลย ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้นะคะคำถามต่อไปนะคะเอ่อถ้าลงสัมฤทธิบัตรนะคะลงสัมฤทธิบัตรรุ่น หนึ่งศูนย์เก้า ไว้พร้อมกับลงสอบซ่อมนะคะแล้วจริงๆแล้วอ่ะวันเวลาในการสอบอ่ะมันตรงกันนะคะก็คือถ้าไปเข้าสอบปกติเนี่ยจะเลือกได้แค่หนึ่งวิชานะคะแต่ทีนี้พอมันเป็นกิจกรรมเนี่ยเอ่อสามารถที่จะทำทั้งสองชุดวิชานี้เลยได้ไหมนะคะตัวนี้นะคะสำหรับการสอบซ่อมครั้งนี้เท่านั้นนะคะมหาวิทยาลัยอนุโลมค่ะอนุโลมให้นักศึกษาสามารถเอ่อเข้าทำกิจกรรมได้นะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาเลือกรูปแบบก่อนเนาะว่าเป็นแบบกระดาษหรือแบบออนไลน์ถ้าเป็นแบบกระดาษนะคะเอ่อนักศึกษาก็จะได้รับคำถามได้รับกิจกรรมผ่านไปรษณีย์กับสองชุดวิชานี้อยู่แล้วซึ่งจริงๆถ้าไปเข้าสอบที่สนามสอบตารางมันสอนกันนักศึกษาจะเข้าได้ชุดเดียวแต่อันนี้เนี่ยนะคะพอนักศึกษาเลือกแล้วนะคะก็สามารถที่จะทำกิจกรรมทั้งสองชุดวิชาส่งมาได้เลยสำหรับการสอบซ่อมครั้งนี้ทางมหาวิทยาลัยอนุโลมให้นะคะหรือแม้กระทั่งคนที่เลือกกิจกรรมออนไลน์นะคะพอนักศึกษาเลือกแล้วว่าเลือกใช้วิธีกิจกรรมออนไลน์นะคะเมื่อถึงฤดูกาลก็คือวันที่แปดพฤษภาที่มีการเริ่มเปิดกิจกรรมนักศึกษาเข้าไปทำกิจกรรมในนั้นได้เลยนะคะก็จะสามารถทำได้ทั้งสองชุดวิชาที่ซ้ำกันไม่มีปัญหาเราอนุโลมให้นะคะ